ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้นี่พี่น้อง สิมาแนะวิธีการพี่น้อง วิธีการเลือกซื้อเลื่อยยนต์ ว่าตัวใด มันควรน่าใช้นะพี่น้องเป็นเครื่องที่น่าใช้นะคืออะไรพี่น้อง คือว่าเลื่อยยนต์นี่พี่น้อง <coughs> เฮาต้องเบิ่งเลยพี่น้องคือ หนึ่งนะคือ เรื่องอะไหล่ อันดับแรกเลยนะคือเรื่องอะไหล่พี่น้อง อะไหล่นี่ต้องหาง่ายพี่น้องหาง่าย แล้วก็บำรุงรักษาง่าย ยกตัวอย่างเช่น <coughs> ยกตัวอย่างเช่นนะพี่น้อง เลื่อยยนต์นี่ กรองอากาศนะพี่น้องกรองอากาศนี่สำคัญนะพี่น้อง กรองอากาศนี่สำคัญมากเลยนะ ก็คือเฮ้านี่แหละพี่น้องเฮ้านี่ กรองอากาศของเราก็เหมือนจมูกนี่แหละพี่น้องก็เหมือนจมูกนี่แหละเฮ้ยถ้าจมูกมันอุดตันก็ห้อยเป็นฟุดฟุดฟัดฟัดแม่นบ่ โอ้ อาจจะได้ยินเสียงรถด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ข้างทางพี่น้อง ก็ <coughs> กรองอากาศก็เปรียบเสมือนใน จมูกของเฮานี่พี่น้อง ถ้าอันไหนกรองอากาศมันดี ก็ช่วยในเรื่องของความแรงได้เลยพี่น้องกรองอากาศเนี่ย <coughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สำคัญก็คือพี่น้อง ต้องทำความสะอาดง่ายนะกรองอากาศนะ การนี้พี่น้อง ผมสิยกตัวอย่างให้เบิ่ง กรองอากาศนี่ หลักๆนะมันมีแค่ <coughs> สองแบบพี่น้อง แบบที่หนึ่งก็คือแบบนี้ แบบที่สองก็คือแบบกระดาษเนี่ย มันสิมีสองแบบนี่ เห็นบ่นี่ นี่กรองอากาศมีสองแบบอย่างนี้ นี่ คือพี่น้อง เวลาซื้อเลื่อยยนต์นะผมอยากให้ซื้อกรองอากาศที่เป็นผ้าแบบนี้เด้อ เพราะว่าอย่างเพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายพี่น้อง มันทำความสะอาดง่าย กับพี่น้องก็คิดเบิ่งนี่ ตั้งแต่ผมซื้อมานี่ จนเครื่องก็ห้อย หมดเสือสูบไป3 4 5ตัวแล้วกรองอากาศบ่ทันเปลี่ยนอยู่นี่พี่น้อง ก็คือผมจะใช้น้ำมันเบนซินล้างเอาพี่น้องมันเบนซินนะล้างเอา แล้วก็อีกอย่างนี่หน้างานของการตัดไม้นี่พี่น้อง งานตัดไม้เฮาน่ะส่วนมากมันอยู่ในป่าเด้พี่น้อง พอมันอยู่ในป่าปุ๊บเนี่ยคือ เราต้องประยุกต์ใช้ต้องหาอะไรที่แบบง่ายๆทำความสะอาดง่ายๆ ถ้าพี่น้องลองคิดเบิ่งถ้าพี่น้องซื้อเลื่อยยนต์ที่มีกรองอากาศที่เป็นกรองอากาศแบบกระดาษเนี่ย เราคิดเบิ่งถ้าฝุ่นมันอุดตันพี่น้องเฮ็ดแนวใดนี่ พี่น้องสิฉีดน้ำมันล้างบ่ ฉีดน้ำมันล้างก็เปื่อยเลยแล้วนี่ เพราะฉะนั้นนี่ ต้องใช้ถังลมไอ้เป่าอย่างเดียว แต่เราไปในป่านี่พี่น้อง เวลาเฮาไปในป่านี่ มันบ่มีถังลม และอีกอย่างเฮาสิฉีดน้ำมันล้างก็บ่ได้ กรองอากาศแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง เวลาเลือกซื้อเลื่อยยนต์นะ พยายามหากรองอากาศ พยายามดูเลื่อยกรองอากาศที่เป็นแบบนี้ แบบที่ฉีดน้ำมันล้างได้นี่ แต่ถ้าเจ้าซื้อแบบนี้เนี่ย โอ้ย เที่ยวเปลี่ยนแต่กรองพี่น้อง เที่ยวเปลี่ยนแต่กรองอันนี้ เจ้าก็เที่ยวแต่เสียเงินน่ะ เพราะฉะนั้นนี่ ซื้อเลื่อยยนต์ต้องเปลี่ยนกรองอากาศผ้าแบบนี้ ทำความสะอาดง่ายด้วย แล้วก็ใช้ทนด้วย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะพี่น้อง แต่ถ้าแบบนี้นี่ โอ้ย แบบนี้นี่ เจ้าต้องเที่ยวเปลี่ยน เที่ยวเปลี่ยนเรื่อยๆ เรื่อยๆ น่ะ เสียเงินเรื่อยๆ เรื่อยๆ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ซื้อเลื่อยยนต์พี่น้อง อย่าดูที่ความสวยงาม ให้ดูที่มันบำรุงรักษาง่าย <coughs> แม่นบ่ ฮะ ก็อันนี้ก็คลิปนี้เนี่ยคือพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ จากที่ผมใช้งานมาน่ะ เลื่อยยนต์เนี่ย มันเฮ็ดงานหนัก มันเฮ็ดงานสกปรกเลยพี่น้อง ทั้งฝุ่นทั้งหยังสารพัดนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เครื่องมันถึงสกปรก พอมันสกปรกนี่เฮาเฮ็ดแนวใด เฮาก็ฉีดน้ำมันล้าง แต่ถ้ากรองอากาศแบบเนี้ย หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์สิฉีดกรอง สิฉีดไอ้น้ำมันล้างพี่น้อง ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นกรองอากาศเลื่อยยนต์ที่เป็นแบบนี้นะ ผมไม่แนะนำพี่น้อง ไม่แนะนำให้ซื้อ เอาแบบนี้ดีกว่าพี่น้อง ก็อ่ะ โอเค ฝากไว้เป็นข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย คลิปนี้ก็ส่ำนี่ละ